แปดนะครับ จะไม่พบการจะไม่พบการกำจัดสิ่งแปลกปลอมโดยวิธีฟาโกไซโทซิสในเซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดใด ก็มีลิมโฟไซต์ อีโอซิโนไฟต์ นิวโทรฟิล แล้วก็โมโนไซต์นะครับ เราก็ต้องรู้ก่อนครับว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ย มีกี่ชนิด แล้วก็แต่ละชนิดเนี่ยกำจัดเซลล์สิ่งแปลกปลอมยังไงบ้าง ก็พี่ก็ขอพูดตัวแรกเลยนะครับ ก็ อธิบายเม็ดเลือดขาวแล้วก่อนแล้วกัน เม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดขาวเนี่ยมีชื่อภาษาอังกฤษก็คือ leukocyte หรือว่า white blood cell นะครับ มันก็จะมีรูปร่างกลมนะครับ แล้วก็มักจะมีขนาดใหญ่ มี มี <coughs> มีขนาดใหญ่กว่าเม็ดเลือดแดงนะครับ แล้วก็มีนิวเคลียสด้วย ซึ่งเม็ดเลือดแดงไม่มี มันจะแบ่งเป็นสองหน้าที่ก็คือหน้าที่แรกใช้ ฟา ฟาโกเรียกว่าฟาโกไซต์นะครับ มันอาจจะเป็นตัวเขมือบ ด้วยวิธีฟาโกไซโตซิส ส่วนอันที่สองเนี่ยเขาเรียกว่า ลิมโฟไซต์ อันนี้จะเป็นตัวสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ อันแรกนี่ไว้เขมือบ ทีนี้ก็ มันน่ะเม็ดเลือดขาวเนี่ยยังแบ่งตามชนิดอีกแบบได้นะครับ ก็คือแบ่งเป็นแบบมีกรานูหรือไม่มีกรานู ก็อันแรกเรียกว่า กรานูโลไซต์ อันนี้คือมีกรานู ซึ่งพวกนี้เนี่ย จะเป็นฟาโกไซต์ทั้งหมด ก็เช่น หนึ่งจุดหนึ่ง บาโซฟิลนะครับ บาโซฟิลเนี่ย จะมีจุดเด่นก็คือ เราจะพบมากเมื่อเกิดอาการแพ้ ถ้าพูดโจทย์พูดถึงเรื่องอาการแพ้เราต้องคิดถึงบาโซฟิลเลยนะครับ หนึ่งจุดสอง เนี่ย อีโอซิโนฟิล อันนี้จะพูดถึงจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับช่วยกำจัด พยาธิไม่ก็ปรสิตต่างๆนะครับ ก็จะจุดเด่นอยู่ที่พยาธินะครับ หนึ่งจุดสาม นิวโทรฟิล นิวโทรฟิลเนี่ยก็ ช่วยเขมือบสิ่งแปลกปลอมธรรมดาธรรมดานะครับ ทีนี้ก็มาดูประเภทที่สองครับ ประเภทที่สองเนี่ยอะกรานูโลไซต์ ก็คือพวกที่ไม่มีกรานู ก็อย่างเช่นแบ่งเป็นสองมันมีอยู่สองตัวนะครับก็คือ สองจุดหนึ่ง โมโนไซต์ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เขมือบเยอะมากๆเลยนะครับ มันเนี่ยจะออกคะออกมันจะออกไปอยู่ระบบน้ำเหลืองนะครับแล้วก็คอย ลาดตระเวนที่เนื้อเยื่อต่างๆ ถ้าเราก็จะเรียกมีชื่อเรียกอย่างว่า มาโครเฟจนะครับ ส่วน สองจุดสอง นะครับก็คือลิมโฟไซต์ อันนี้เนี่ยจะไม่ได้มีการฟาโกไซต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะสร้างจากไขกระดูก แล้วก็จะมีการ สร้างแอนติบอดีแทนที่จะสร้างแทนที่จะเขมือบนะครับ ก็พี่ก็จะวาดรูปให้ดูนะครับ อย่างลิมโฟไซต์เนี่ย ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ วงข้างในเนี่ยจะกว้างมาก ส่วนนิวโทรฟิลเนี่ยจะเป็นอะไรที่ เท่ๆนะครับ รูปมันก็อาจจะไม่แน่นอนขนาดนี้นะครับแต่ว่า นิวโทรฟิลก็จะประมาณนี้ ส่วนโมโนไซต์เนี่ย เอาไปเยอะมากๆเลย โมโนไซต์ ส่วน อีโอซิโนฟิลเนี่ยก็จำง่ายๆว่ามันน่ะมีลักษณะคล้ายๆตัว E นะครับ ดังนั้นเราเรียกมันว่า อีโอซิโนฟิล อันที่จำง่ายก็มีประมาณนี้นะครับ และจำนวนที่พบมากที่สุดเนี่ย ก็จะพบนิวโทรฟิลมากที่สุด ในเลือดของเรารองมาก็จะเป็นลิมโฟไซต์ แล้วก็จะรองมาเป็นโมโนไซต์ มากกว่าอีโอซิโนฟิล และน้อยสุดนะครับก็คือบาโซฟิล ก็จบเรื่องเม็ดเลือดขาวนะครับ ก็ไหนๆก็พูดถึงเรื่องระบบภูมิคุ้มกันก็จะขอพูดถึงภูมิคุ้มกัน นิดหน่อยนะครับ ภูมิคุ้มกันเนี่ยจะแบ่งเป็นสองประเภทก็คือ แบบแรกก็คือแบบก่อเอง แบบก่อเองนี่คือร่างกายเนี่ยจะถูกกระตุ้นกระตุ้นด้วยแอนติเจน ที่เข้ามาอยู่ในร่างกายเราแล้วก็เลยสร้างแอนติบอดีมาสู้ กระตุ้นด้วยแอนติเจน ก็เลยสร้าง แอนติบอดีมาสู้นะครับ ซึ่งระบบภูมิคุ้มกันแบบนี้เนี่ยจะอยู่ได้นาน ก็เช่นการฉีดวัคซีนนะครับ ซึ่งฉีดวัคซีนเนี่ยมันจะนำเชื้อโรคที่เกือบจะตายแล้วหรือว่า อ่อนแอนะครับ ก็จะฉีดเข้ามาในตัวเรา ซึ่งตัวเราเนี่ยก็จะสามารถสู้ได้แล้วก็สร้างแอนติบอดีมาสู้กับมันนะครับ และซึ่งที่เขาบอกว่าอยู่ได้นานนี่ก็คือเพราะว่า เราจะมีเซลล์หนึ่งที่สามารถจดจำได้ ก็จะจดจำได้ว่าแอนติบอแอนติเจนแบบนี้เนี่ยต้องสร้างแอนติบอดีแบบนี้มา ดังนั้นพอเรามาเจออีกเนี่ยเราก็สามารถจะป้องกันมันได้อย่างรวดเร็วนะครับ ส่วนแบบที่สองนะครับ แบบที่สองนี่คือแบบรับมา รับมานี่คือ รับแอนติบอดีมาเลยนะครับ ก็อย่างเช่น การฉีดเซรุ่ม หรือว่าน้ำนมแม่นะครับ ที่เรากินเข้าไป แต่แบบนี้เนี่ยจะอยู่ได้แค่ แป๊บเดียวเท่านั้น มันไม่ได้มีอะไรจดจำนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกลไก การทำงานของภูมิคุ้มกันนะครับ ก็ กลไกมันก็จะมีอยู่ แบ่งเป็นสองประเภทอีก ก็คือแบบจำเพาะกับไม่จำเพาะ แบบจำเพาะนี่ก็คือสร้างแอนติบอดีมาให้พอดีตรงเป๊ะกับที่แอนติเจน ที่เราทราบนะครับ สร้างแอนติบอดีเจาะจง มาต่อต้านแอนติเจน โดยมันก็จะเป็นการทำงานร่วมกันของลิมโฟไซต์นะครับ ก็อย่างที่บอกครับลิมโฟไซต์นี่จะสร้างแอนติบอดี ลิมโฟไซต์เนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองชนิดคือแบบ ลิมโฟไซต์แบบ T เซลล์กับ B เซลล์นะครับ T ร่วมกับ B เซลล์นะครับ ก็แต่ละตัวเนี่ยมันก็มีหน้าที่ต่างกันนะครับ ซึ่ง B เซลล์เนี่ย <coughs> ลิมโฟไซต์แบบ B เซลล์ก็จะ ทำให้จดจำได้ว่าแอนติเจนเนี้ยเคยเข้ามาแล้ว ซึ่งวันต่อมาเนี่ยก็จะไม่ ไม่ต้องมาเสียเวลาอีกนะครับ B เซลล์ใช้จดจำนะครับ เพราะ B เซลล์เนี่ยจะแบ่งอีกเป็น plasma cell กับ Memory cell และ Memory cell เนี่ยใช้จดจำ ส่วน T เซลล์นะครับ T เซลล์เนี่ยใช้ช่วยเหลือ เซลล์อื่นๆ ก็อย่างเช่น T cell ที่ทำลายสิ่งแปลกปลอม ก็จะมีชื่อว่า cytotoxic T cell ก็สิ่งแปลกปลอมนี่ก็เช่นอวัยวะปลูกถ่าย เซลล์มะเร็ง เซลล์ติดเชื้ออะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าก็อาจจะมี helper T cell helper T cell นี่จะไปกระตุ้นเซลล์อื่นๆให้ทำงานได้ดีมากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการจบของระบบภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะนะครับ แต่ถ้าไม่จำเพาะ ไม่จำเพาะนี่คือไม่ว่าอะไรจะเข้ามาเนี่ยจะใช้วิธีเดียวกันหมดเลย ก็อย่างเช่น ผิวหนังเนี่ยก็จะกันไม่ให้สารอะไรเข้าออกง่ายๆ หรือว่าทำให้เป็นสภาพมีกรดนะครับ สารจะได้โดนทำลายหมด หรือว่ากรดในกระเพาะอาหาร อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะใช้วิธีเดียวกันหมดเลย ก็จบเรื่องภูมิคุ้มกันนะครับ ก็กลับมาดูโจทย์นะครับ โจทย์ถามว่าเซลล์ไหนเนี่ยจะไม่พบการกำจัดสิ่งแปลกปลอมแบบฟาโกไซโตซิส ก็ตอนแรกเราเรียนแล้วครับ ก็คือแบ่งเป็นแบบฟาโกไซโตซิส ที่ตัวหนึ่งใช้ระบบฟาโกซิส อีกตัวหนึ่งก็จะสร้างแอนติบอดีมา ไอตัวสร้างแอนติบอดีเนี่ยก็จะมีแค่ตัวเดียวก็คือลิมโฟไซต์ ดังนั้นข้อนี้เนี่ยก็ตอบข้อหนึ่งนะครับ ลิมโฟไซต์ ส่วนอื่นๆเนี่ยจะใช้ระบบการเขมือบหมดเลย